นะคะ วันนี้เราจะพามาชมบ้านที่ให้เช่านะคะ ตอนนี้เราให้คนเช่าออกแล้วนะคะ อันนี้ก็เป็นบันไดขึ้นข้างบนนะคะ ข้างบนค่ะ ข้างบนอีกชั้นหนึ่งนะคะ ตรงนี้ อันนี้ก็เป็นตัวจับขึ้นเนาะค่ะ กันล้มกันตกเนาะสองข้าง เพราะมันชันนิดนึงเนาะ แล้วก็อันนี้ตู้นี้ก็จะเป็นตู้เครื่องไฟนะคะ ตู้เครื่องไฟนะคะ ระบบไฟค่ะ ก็จะทำเป็นประตูปิดเรียบร้อยแบบนี้นะคะ แล้วก็จะทำเป็นที่แขวนเสื้อผ้าแบบนี้เนาะ อันนี้ก็เป็นห้องน้ำเล็กๆค่ะ ไม่กว้างมากนะคะ เข้ามาแล้วก็จะมี อันนี้ก็จะเป็นแผ่นความร้อนนะคะ เวลาหน้าหนาวก็จะเปิดแผ่นความร้อน เวลาเราอาบน้ำทำอะไรก็แขวนเปียกๆไว้ตรงนี้นะคะ ก็อ่างล้างหน้าเล็กๆ กระจกค่ะสองอันนะคะ กระจกตู้แล้วก็หน้าต่างเปิดได้แล้วก็โถส้วม เครื่องซักผ้าค่ะ แล้วก็ชั้นวางของ แล้วก็เป็นแก้วนะคะ เป็นตู้แก้วสำหรับอาบน้ำนะคะนี่เราเพิ่งทำความสะอาดเสร็จนะคะ สกปรกมากค่ะอย่างนี้แหละ เวลาเราให้คนเช่าบ้านเราก็ต้องมาตรวจสอบหลังจากที่เขาย้ายนะคะ อันนี้ก็จะเป็นห้องรับแขกนะคะ มาดูเราก็มาดูดฝุ่นเพิ่มเติม อันนี้เป็นโซฟาค่ะ โต๊ะนะคะ ก็อันนี้ก็เป็นโต๊ะนั่งนะคะ ตรงนี้ก็เป็นทีวีทีวีอยู่ข้างบนค่ะ ตู้ใส่เสื้อผ้าอย่างนี้นะคะ ก็จะประมาณนี้เนาะแล้วก็มีฝาผนังแขวนแบบนี้นะคะ แล้วก็มีรูปภาพแขวนเนาะโต๊ะอาหาร ตรงนี้ก็จะเป็นครัวนะคะนี่เป็นครัว ตู้เย็นเสียนะคะ ไม่รู้เขาทำอะไรนะคะ ตู้เย็นเสียนะคะ พี่น้องนี่ค่ะ ตู้เย็นเราเสียเนาะสามีเขาก็ฉุนเฉียวนิดนึงเนาะค่าเช่าก็ยังไม่ได้จ่ายนะคะ พี่น้องเอ้ยเพื่อนร่วมงานกันนะคะ แล้วก็เป็นบาร์ค่ะสำหรับนั่งทานอาหารนั่งดื่มอะไรกับเพื่อนฝูงเวลามาเยี่ยมเยือนกันนะคะ นี่เป็นครัวนะคะ ก็เราได้มาทำความสะอาดแต่ยังทำไม่หมด เพราะว่าเราต้องขึ้นไปเอาน้ำยามานะคะล้าง นี่ก็จะเป็นใส่ถ้วยใส่จานตรงนี้นะคะ ก็จะเป็นแบบนี้ค่ะ ที่นี่เขาจะทำเรียบร้อยแบบนี้นะคะ ใส่ถ้วยใส่จานเนาะนี่ค่ะ ใส่ของนะคะ อันนี้ก็จะเป็นเตานะคะ เตาเสียบไฟฟ้าค่ะพี่น้อง นี่ก็เป็นเตาอบค่ะ นี่นะคะ ตัวนี้ก็เป็นตัวดูดนะคะ ตัวดูดกลิ่น ดูดน้ำมันดูดออกไปข้างนอกค่ะ อันนั้นก็เป็นตู้แก้วค่ะ ตู้แก้วนะคะ ตรงนี้ก็จะไว้ทำอาหารแล้วก็ ตู้เก็บอาหารแห้งนะคะ แล้วแต่ ตรงนี้ก็จะเป็นแล้วแต่รู้สึกจะเป็นที่ขยะเนาะ อ่างล้างจานตรงนี้ค่ะ แล้วก็หน้าต่างเอาไว้เรามองไปข้างนอกเนาะ ก็ตรงนี้ก็จะมีเครื่องล้างจานพี่น้องเครื่องล้างจานเล็กๆนะคะนี่ แล้วก็จะมีเครื่องต้มกาแฟ เครื่องต้มกาแฟนะคะ อย่างนี้นะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นที่เก็บของนานาชนิดแล้วแต่ใครเก็บถ้วยเก็บจานนะคะ แล้วก็อะไรต่ออะไรหลายอย่างเนาะแก้วกระจกก็มีนะคะนี่ค่ะ ตู้พิเศษค่ะ แล้วก็จะมีโต๊ะสูงเก้าอี้สูงๆสองอันนี้นะคะ โอ้ยฝุ่นยังไม่ได้เช็ดพี่น้องเอ้ยยังทำไม่เสร็จเนาะก็โดยรวมนะคะ บ้านให้เช่า เมื่อคนย้ายออกเราก็ต้องมาสำรวจความเสียหายเนาะสำรวจความเสียหายแล้วก็เช็คตอนนี้ตู้เย็นเราเสียหายนะคะ พี่น้องและฝุ่นก็ยังมีเยอะ หลังจากที่เขาย้ายออกไปแล้ว บ้านสวยงามสะอาดตามาก ตอนที่เขาอยู่พี่น้องเอ้ยไม่อยากจะคุยสามีขึ้นมาดูตอนเขายังไม่ย้าย เครื่องมือเครื่องใช้เต็มบ้านเต็มเรือนไม่มีที่เดินเขาบอกมีแต่ขยะเต็ม ตอนนี้เขาก็ได้ย้ายออกไปหมดแล้ว ก็โซฟาสีแดงสวยงามนะคะ พี่น้องเข้ามาและสดชื่นนะคะ นี่ถ้าคนที่เขาอยู่สะอาดสะอาดเขาตกแต่งบ้านดีๆ สวยๆ ก็จะสดชื่นข้างนอกก็ คนเก่าเขาจะมีการปลูกต้นไม้มีอะไรหลากหลายอย่างเนาะเราเคยบอกสามีแล้วว่าให้เขาย้ายเพราะเขาเป็นคนไม่สะอาดเนาะเราเคยบอกเขาเนาะเขาไม่เชื่อเราก็บอกว่าจ่ายดีเสร็จแล้วก็เป็นอย่างที่เห็นเนาะก็ได้มีปัญหาได้ย้ายออกไปนะคะ ก็ภาพโดยรวมบ้านให้เช่าก็ต้องทำใจนะคะ ขอบคุณมากมายนะคะ